สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mac Factory ครับสำหรับในวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านมาพบกับ Tonosama Gundam EX Junior หรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Lord Gundam EX Junior ครับและสินค้าชิ้นนี้ครับผมได้มาจากร้านเจ๊หง ถ้าในสมัยก่อนนะใครที่เคยอยู่โรงเรียนอรุณประดิษฐ์ ที่จังหวัดเพชรบุรีครับก็จะรู้ว่ามันจะมีร้านของเล่นที่ตั้งอยู่ข้างโรงเรียนอรุณประดิษฐ์ตรงข้ามกับร้านอรุณไฟฟ้า ซึ่งตรงนั้นนะจะเป็นร้านของเล่นที่มีการนำเข้าของเล่นจาก Bandai เรียกได้ว่าแห่งเดียวในจังหวัดเพชรบุรีเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าในสมัยนั้นนะไม่ค่อยมีคนนำสินค้าจาก Bandai เข้ามาขายสักเท่าไหร่ แต่ร้านเจ๊แกก็เอาเข้ามา แต่ถึงจะเอาเข้ามาราคาค่างวดมันก็ไม่ได้ถูกนะครับ มันก็จัดว่าแพงอยู่ทีนี้ ที่ผมได้ชิ้นนี้มานั่งก็เพราะว่าในสมัยก่อนนะตัวเจ๊แกได้ทำการเอาสินค้าเก่าๆที่อยู่ในร้านนะมาเลหลังขายผมเจอได้ชิ้นนี้มาในราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับทีนี้เรามาดูที่หน้ากล่องกันก่อนเลยครับสำหรับหน้ากล่องก็จะเห็นว่ามีเจ้า Lord Gundam EX Junior อยู่ด้านหน้าเลย โดยก็มีเครื่ององค์ทรงเครื่องอย่าง ครบครันอลังการ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น พวกเครื่องใช้ภายในบ้าน เช่นจอก จอกเหล้าพัดอะไรทำนองนี้มาแปะบนชุดก็สวยดี ส่วนด้านหลังของกล่องก็เหมือนว่าประดับด้วยคล้ายๆกับลายผ้าญี่ปุ่นไหม น่าจะเป็นลายผ้าญี่ปุ่นนะ ในส่วนชื่อของตัวกันดั้มนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวขอบสีขาวดังในภาพเลยครับ นี่แบบนี้เลยเรียกได้ว่าหน้ากล่องดึงดูดสุดๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกล่องกันต่อเลยครับ สำหรับด้านข้างกล่องครับก็จะเป็นการบอกเล่าวิธีการใช้สิ่งของของเจ้า Lord Gundam EX นะครับเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าที่ตัวสินค้ามี detail มีลวดลายเยอะแยะเลย แต่เรียกได้ว่าสินค้าจริงก็น่าจะไม่เหมือนแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการบอกว่าเจ้าตัวกัน Lord Gundam EX เนี่ยสามารถแชร์ชิ้นส่วนกับเบอร์อื่นได้นะ ในส่วนของฝากล่อง ก็จะเป็น ภาพ ตัวเจ้ากันดั้ม อี เอ็กซ์ กับภาพตอน ถือพัดน่าจะกำลังเมาอยู่ที่ฝากล่องครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกล่องครับแต่ต้องบอกว่าสินค้าเนี่ยผมได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประกอบมานานแล้วจนพลาสติกมันเหลืองหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ เช่นพวก runner พวกใบประกอบครับไป เมื่อเปิดกล่องนะครับ ในตอนที่ยังไม่ประกอบเนี่ยชิ้นส่วนจะมีด้วยกันทั้งหมดสามแผงด้วยกันนั่นก็คือแผงสีขาวสองแผงแล้วก็แผงสีแดงหนึ่งแผง แล้วก็ตัวสินค้าก็จะมีการแถมสติกเกอร์ฟอยล์แบบนี้ครับ มาใช้ติดตกแต่งตัวสินค้าครับ ทีนี้ผมก็ใช้ตาในรูปแบบเดียวแต่จริงๆแล้วตัวสินค้าครับ มีตาหลายรูปแบบให้เลือกแปะครับ เพื่อใช้แสดงอารมณ์ต่างๆของตัว character ทีนี้ในใบ manual ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็จะมีการ์ตูนท้ายใบ manual ส่วนด้านบนก็จะเป็นเรียกว่าข้อมูลของอาวุธต่างๆนะครับ ข้อมูลของอาวุธต่างๆ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นใบประกอบแบบพิมพ์สีเดียวครับ นะครับเป็นแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวสินค้าที่ประกอบเสร็จแล้วกันเลยนะครับ ไป อันนี้ก็คือสินค้าที่เราทำการประกอบออกมาเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเห็นว่าจะมีชิ้นส่วนของชุดเกราะ แล้วก็ตัวกันดั้มที่ยังไม่ได้ใส่เกราะ ทีนี้ด้วยฟังก์ชันลักษณะเด่นของตัว SD Gundam เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายมาให้เราได้เล่นกัน สลับนู่นเปลี่ยนนี่ใส่นู่นใส่นี่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์หลักๆของเจ้าหลอดกันดั้ม EX Junior ตัวนี้กันนะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง แต่ทีนี้ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าตัวพลาสติกของเจ้าตัวนี้ครับก็จะผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ไม่มีการลงสีสำเร็จ แต่ว่าจะมีการติดสติกเกอร์ เพิ่มความสวยงามให้กับสินค้า แต่ถ้าเกิดใครสังเกตเห็นจะเห็นว่าสติกเกอร์ของผมเนี่ยในส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยจะมีลักษณะที่ว่าสีจางไปหมดแล้ว นั่นนั่นก็เพราะว่าผมประกอบแล้วก็ตั้งโชว์ไว้ในตู้เฉยๆ ตู้อะไม่ได้โดนแดดครับ แต่ว่าเราแค่เปิดแค่ไฟนีออนเปิดอะไรเงี้ย พอมันนานวันไปเข้าเหมือนกับว่าสีมันก็จางไปเองตามกาลเวลา ตรงส่วนนี้ถ้าเกิดใครอยากแก้ปัญหาก็ลองไปทำสีเลย ถ้าเกิดไม่มีความสามารถในการทำสีนะครับ ก็ทางผมก็จะมีเพจแนะนำอยู่ก็คือจะเป็นเพจของโคม่ารีวิว ทางโคม่ารีวิวเขาก็รับทำสีครับ แต่ว่าผมก็พยายามจะหาเวลาส่งสินค้าไปให้เขาได้ทำ แต่ทีนี้ก็คือก่อนที่จะส่งไปทำสีผมก็อยากจะรีวิวก่อนที่จะทำสีก่อน แต่นี้ผมก็ไม่มีเวลารีวิวเจ้าตัวนั้นสักที ก็เลยไม่ได้ส่งไป แกก็ ก็สำหรับใครถ้าอยากจะได้สินค้าที่มีลักษณะที่มันตรงตามท้องเรื่อง หรือจำเป็นลักษณะสีที่พิเศษออกไปครับ ก็แนะนำเป็นเพจโคม่ารีวิวเขาสามารถจัดให้ได้ทุกแบบเลยครับ ก็ถ้าสนใจก็เข้าไปติดตามที่เพจ หรือไม่ก็ไปดูผลงานต่างๆทางช่อง YouTube ของโคม่ารีวิวได้ก่อนเลยครับ มาเรามาต่อที่ตัวสินค้าของเราครับ อย่างที่เห็นว่ามันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมาย ก็ไม่ว่าจะเป็นหอกอันนี้ครับ ซึ่งจะมีชื่อว่าหอกสีแดงชาติ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะของตัวสินค้าก่อนใส่เกราะกันก่อนครับไป พัดด้ามจิ๋วสีแดงชาติ หากคุณเต้นรำกับมันแล้วคุณเปิดมัน คุณจะสามารถทำให้ศัตรูตื่นตระหนกได้ โล่จอกใช้กลิ่นแอลกอฮอล์ในการทำให้ศัตรูมึนเมาและป้องกันการโจมตี หอกสีแดงชาติ ด้วยการแกว่งเพียงครั้งเดียวมีพลังในการเรียกลมและพัดศัตรูออกไปได้ ก็ต้องบอกว่าด้วยลูกเล่นและความคลาสสิกครับทำให้โมเดลกล่องนี้เป็นโมเดลอีกกล่องหนึ่งที่น่าเก็บสะสม น่านำไปทำสีเล่นอีกกล่องหนึ่งเลยทีเดียวครับ แต่ว่าผมก็คงจะเก็บแบบตอนนี้แบบนี้แหละ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าผมเวลาก็ไม่ค่อยมี skill ในการทำสีก็ไม่ค่อยมี ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอจากไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
続くそれ高く舞い上がる。